พูดนะจ๊ะขอบใจมากๆเลยนะหนานิตา
ไอ้หนานี่ทำตามสัญญาแล้วเด้อ
ดูสิหญิงนี่ละอายแก่ใจจริงๆเลยไม่รู้ว่าจะตอบแทนบุญคุณนี้ยังไง
ก็เป็นอย่างเลยไอ้หนาน่ะเต็มใจหลายที่ช่วยแม่พนาย แต่ว่า อีกบ่กี่มือแล้ว แม่พนายก็ต้องเข้าพิธีแต่งงานกับองค์อารยันแล้วแม่นบ่
ถูกต้องแล้วจ้ะหนานิตาและเมื่อถึงวันนั้นหญิงเนี่ยจะให้เธอรดน้ำให้หญิงเป็นคนแรกเลยนะจ๊ะ
ไอ้หนานคงไปงานแม่พนายบ่ได้ดอก
ดีไหม อ้าว
คือว่ามันเบิดหน้าที่ของไอ้หนานแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะนิตา พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง หมดเวลาเธอจะไปไหน
ไอ้หนานดีใจเด้อ ที่แม่พนายมีคนดี แบบองค์อารยันคอยดูแลแม่พนาย บ่ต้องพึ่งไอ้หนานอีกต่อไปแล้ว เอ้ยแต่ก่อนไอ้หนานสิไป ไอ้หนานมีของมาให้แม่พนายด้วยเด้อ
ทำไมพูดจาแปลกๆนานิตา เธอจะสื่ออะไรกับหญิงกันแน่ หญิง นานิตา
พวงมาลัยพวงนี้ แม่พนายจำมันได้บ่ มือนั่นแม่พนายขวางมันทิ่มแบบพ่อใหญ่ดีเลย แต่ว่ามันบ่โกรธแม่พนายดอกนะ มันแค่อยากจะบอกว่า มันเสียใจเด้อ แต่ว่า ไอ้หนานน่ะ นำมันมาคืนเจ้าของ อยากให้แม่พนายรับไว้ อย่าไปขวางมันถิ่มอีกเด้อ
ขอบใจมากนะนานิตา
บ่เป็นอย่าง
หญิงนี่มันเป็นคนที่มันไม่ดีจริงๆ หญิงไม่เคยเห็นค่าพวงมาลัยพวกนี้เลยแม้แต่น้อย แต่ในเมื่อหญิงได้รู้ ว่าเจ้าของพวงมาลัยพวกนี้กำลังจะจากหญิงไป หญิงรู้สึกเจ็บปวด หญิงบอกไม่ถูกเลยนานิตา
ว่าเป็นอย่างเลย
นานิตา เธอฟังนะ ธรรมรงค์วงนี้ คือทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดในชีวิตของหญิง ถ้าหากว่าหญิงอยากจะมอบธรรมรงค์วงนี้ เอาไว้ให้นานินตา ดูแลชีวิตของหญิงจะได้หรือเปล่าจ๊ะ
โอ้แม่พนาย แม่พนายหูบอ ว่าแหวนวงนี้ มันมีค่ามากกว่าชีวิตไอ้นานอีก ไอ้นานสัญญาเด้อ ไอ้นานจะบ่มีวันถอดแหวนวงนี้เลย ไอ้นานบ่อยากให้มีมือนี้เลยจริงๆ แต่ว่าไอ้นานต้องไปแล้วเด้อ ก่อนที่ไอ้นานสิไป ไอ้นานอยากจะขออิหยังแม่พนายจักอย่างได้บ่
ได้สินานิตา เธอจะขออะไร หญิงจะให้เธอทุกๆอย่างเลย ขอมาได้เลย
ไอ้นานขอเด้อ
เธอจะขออะไรเหรอจ๊ะ นานิตา เธอจะทำอะไร นานิตาอย่า เธอทำแบบนี้ทำไม
ที่ไอ้นานทำแบบนี้ ไอ้นานอยากให้แม่พนายหูไว้ ว่าเมื่อใดที่แม่พนายย่างเท้าก้าวเดิน อยากให้นึกถึงหน้าไอ้นานเอาไว้ ว่าไอ้นาน อยู่เคียงข้างแม่พนาย ว่าจากแม่พนายไปใส่เลย ไอ้นานต้องไปแล้ว ดูแลตัวเองดีๆเด้อ
หญิงไม่รู้ ว่าเราจะได้มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกตอนไหน แต่หญิงอยากให้เธอ ได้จดจำภาพในวันนี้ เก็บเอาไว้เป็นความทรงจำ แล้วหญิงจะไม่มีวันลืมเลยนะนานิตา ขอให้เธอโชคดี กับเส้นทางที่เธอเลือกนะ ขอบใจนะ
บุญ ฉันมีแต่คงไม่ถึง ฟ้าจึง ไม่เวทนา คอยเฝ้า แต่คอยทุกครา ดวงจันทรา ไม่ ลอย เลื่อนมาใกล้ เรา คอยลาเด้อ
นานิตา
สร้างความเสียใจกับรูน
แต่สักวันหนึ่ง เราคงจะได้พบเจอกันอีกนะนานิตา